Beat them.
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beat Them สวัสดีเนี่ยผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรา ผมชอบคนที่เรียกว่ามีมีเรื่องราวให้เล่า มีที่มาที่ไป เขาคนนี้เนี่ยผมคาดหวังครับ เพราะเขาเป็นคนใกล้ชิด เป็นคนรู้ใจกับ Head Instructor ของรายการ GT Mania ของเรา ตอนนี้ชีก็นั่งสวยๆอยู่ข้างซ้ายของผมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแอรินนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยแอรินครับ
ครับ
มาในวันนี้นี่พี่คาดหวังมากเลยนะ
อย่าสิ
พี่คาดหวังจริงๆ
อย่าสิ
ขอเล่าถึงสรรพคุณก่อนนะครับสรรพคุณของชี
โอ้โห
ต้องบอกว่าเคยเป็นนักแข่งรถมาก่อนด้วย
บอกเขาด้วยว่าได้ที่โหลตลอด
ได้ที่เราตลอด
ใช่ บอกเขาด้วย
บิวก่อนต้องบิวเป็นนักแข่งรถของทีม ตอนนั้นเป็นทีมโตโยต้าใช่ไหม
ค่ะของ One Make Race ค่ะ
หนึ่งปีเต็มๆนะครับก็เรียกว่าทักษะนี้แน่น
ค่ะ
ประสบการณ์โชกโชน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังเป็นคนรู้ใจของ Head Instructor ของเรา
ไม่ใช่
คุณไรอันครับมา
ค่ะ
คุณไรอันได้มีการสอนทักษะในการขับรถอะไรยังไงบ้างไหมครับ ตั้งแต่คบกันมา
เขา เขาสอนตลอดค่ะ บอกตลอดอย่างนี้นะ คือเราจะเป็นคนชอบดูเขาขับรถอยู่แล้ว เวลาเขาขับรถของเขาที่เขาแต่งเติ่งอะไรนักหนาเนี่ย
อืม
ก็จะดูจังหวะเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนจังหวะเลี้ยวอะไร เราก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อคุณชอบรถชอบอะไรแล้ว
ใช่ แต่พอเราขับแล้วเราเขาเราขับแล้วเขานั่งเนี่ย อย่า
ไม่ได้เลย
จบ จบกันแค่นั้น พอสวัสดี
ไรนั่ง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 ขัดสมาธิอยู่ตรงนี้เอาเชิญมาร่วมรายการให้หน่อยเลยครับไรเชิญนะครับ
มาแล้ว
โอ้สองระหว่างน้องสาวกับกับแฟนเนี่ย จากที่รู้จักกันมาทักษะในการขับรถของใครดีกว่ากัน
ถ้าบนถนนน่ะนิกกี้ชัวร์
อะไรนะ
ๆ ประจำวันครับบนถนนครับ ในสนามเขาอายุเยอะกว่า
ทำไมอ่ะทำไม เออเออ
เยอะ ประสบการณ์ต้องเยอะกว่าใช่ไหม
อายุเยอะกว่าเยอะ
โอ้นี่
ไม่เยอะมากครับเยอะกว่าเยอะกว่านิดนึง
โอ้นี่เขาแถไม่ได้ดีนะแถไม่ได้ดีแถไม่ได้ดีนะดิแต่แล้วแต่ถ้าบนถ้าบน track นะครับบน track
ก็เนี่ยครับประสบการณ์บน track เยอะกว่าก็ต้องน่าดีกว่าแล้ว
น่าจะดีกว่าอยู่แล้ว
น่าจะดีกว่า
แต่มันก็ไม่ไม่แน่นะคะ
วันนี้เป็นไงบ้างกับผลงานการการขับขี่ของตัวเรา
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเหมือนตั้งใจเกิน พยายามมากเกินตื่นเต้นเกิน
อืม มันมีด้วยเหรอคำว่าตั้งใจเกิน
ม
คืออะไร
ี คือแบบเอาจะเอาเอาอย่างเงี้ย จะเอาจะเอาเอาจะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะอะไรนะ เหมือนตอนเราเห็นแรงใหม่ๆเปล่า
ไม่ใช่
เอาจะเอา
ไม่ใช่ก็เหมือนจะโค้งนึงก็เอาจะเอาคือจะเอาให้สุดจนมันมันมันเลยจุดเบรกจุดเลี้ยวจุดอะไรก็
อ๋อ
เอ๊ะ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 ไปทุกโค้งอ่ะทุกมุมก็ขำๆกันไปแล้วนะดู
เอ้ยถ่อมตัวหรือเปล่านี่เราไม่รู้คุณผู้ชม
โอ๊ย ต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนดิพี่
เอ้ยแก้ตัวเยอะเอาลองดูดีกว่านะครับหนึ่งแลบของน้องแอรินครับ
ไม่อยากดู
ไหว้พระเองไหว้กันทุกคน แต่ตัวใช้ได้นี่เป็นไงไรดีไหม
เกียวโต้ยังไงใช่
โค้งแรกก็ตายแล้วอ่ะ
แขกขี้มูกเลย
โอ้ สวยๆหน้าตากวนมากเลย
เออ
ดูนะ แย่
เป็นผู้หญิงแบบดูแบบกวนๆนะ โอ้นี่ออกจังโอ้
โอ
โอ้มาเสียโอ้ยังชิวๆอยู่
้
น่าเกลียด
เลยเออต่อถุงมือ
เออ หน้าตาแบบหาเรื่องอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่
ดูหน้า หน้าเครียดมาก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
หน้าตาแบบไม่สบอารมณ์อ่ะ หาเรื่องมาก
ชิดเวอร์
Concentrate concentrate
ดูช้าเนอะอะไรอ่ะ จะดูเร็ว
ดูเร็วดูเร็ว ชอบสีหน้ามันแบบนักนักเลงนักนักเลงคุมซอยอ่ะ เหมือนพวกที่แบบนั่งดูบุหรี่
หน้าชิวๆค่ะเบียร์
เออจิบเบียร์
เฮ้ยหน้าเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
หน้าแมนมากนะ มันมันคืออะไรแอริน
หน้าคือแบบไม่พอใจอ่ะทำทำได้ดีกว่านี้เลย
สรุปเลยเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่คะแนน
อ่ะก็เจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเราผิดพลาดตรงไหนบ้าง
ผิดพลาดก็คือเหมือนเหมือนเราเรา เหมือนอัดไปเต็มเกินคือมันต้องเบรกมันต้องใช่ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่คิด
เร็วเร็วเกินไป จังหวะไม่ดี
ใช่จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ใช่
เป็นไงคุณไรอันเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วภูมิใจไหม
<laughs> จะถามว่าภูมิใจดิ
ภูมิใจไหมแหวนมั่นแหวนมั่นได้ไหม เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงทำให้คุณภูมิใจ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็ได้
อืม
ไม่ต้องมาแอบดูมือเขานะ
เอาจริงเอาจริงดีๆนะ เขียนเลขแบบลดลดลงให้แอร์กันหน่อยก็ได้นะ
เอรินเอ้ย
ทำไมคะ ทำไมมันยากขนาดนั้นเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนึ่งนาที สี่สิบเอ็ดวินาที โอ้โห สม
What's up What's up
สมกับเป็นแฟนของ instructor ของ จี ที มาเร็วมาก
เอ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เร็วจริงๆนะอ่าเร็ววิกกี้ก็เดี๋ยวผมดึงตัวผมออกดีกว่า <laughs> อายเขาอายเขาเนี่ยลงมาหนึ่ง จืบ เร็วจริงๆครับตามพี่อาร์ตอยู่เพียงแค่หนึ่งวินาทีกลายเป็นแชมเปี้ยนผู้หญิงคนใหม่ล่าสุดของ GT Mania เป็นไงครับไรอัน เห็นเวลาแล้ว ภูมิใจไหมกับตัวแฟน
ก็ดีครับดีกว่าที่คิดไว้ครับ
เหรอ
อืม
โอเคก็ได้
นี่นี่นี่คู่นู้นเนี่ยเขาหวานมากเลยอยากรู้ว่าคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเงียบๆมีความแตกต่างแต่ก็อยู่กันมาดีถึงสี่ปีแล้วนะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง
ค่ะ ก็ต่างคนต่างทำอะไรก็ทำไป
อ๋อแยกกันทำ แยก อ๋อเข้าใจแล้ว
อยาก
แยกกันทำ
แยกกันทำแยกกันอยู่
อยากทำอะไรก็ทำก็อยากทำอะไรเออชิวๆไป
เหรอแล้วทะเลาะกันบ่อยไหม
ก็มีบ้างอยู่แล้วค่ะ
เรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไร
เรื่องงี่เง่า
เหรอ
ไม่ค่อยมีเรื่องมีสาระเท่าไหร่
นี่เขานั่งไม่เคยพูดเลยคำไม่ว่าจะทะเลาะกันได้ไงแล้วทะเลาะเขาได้ยังไงคนนั่งเงียบๆเงี้ย
อ้าวให้เขาพูดให้เขาพูดนะ ก็นั่งเงียบๆอย่างเงี้ยถึงทะเลาะ
อ๋อเหรอ
พูดหน่อยได้ไหมแบบตอบหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีวิก็จะเป็นเรื่องประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอธรรมดาแล้วไรนี่ทะเลาะกับแอรินเรื่องอะไรครับ มีไหม
ก็ถ้าทะเลาะกันเขาก็จะ ผมก็จะเงียบตั้งแต่ต้นจนจบ <laughs> ก็ส่วนใหญ่เขาสร้างเรื่องเองครับผมก็
ตั้งแต่ต้นจนจบเลย อ๋อ
ฟังอย่างเดียวครับ
ใช่ก็ไร้สาระ
เรื่อง เขาก็คือสร้างเองแล้วเขาก็จะเคลียร์ของเขาไปเอง
ใช
ใช่ก็
่
เทค
จบเองก็ต้องนิ่งๆไว้แบบเขา
โอ้ คือก่อนทะเลาะก็นั่งเงียบๆทะเลาะก็นั่งเงียบ
ใช่ครับ
จบก็เงียบๆค่ะ
ๆครับ โอ้นี่สเปคเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย สรุปเราชอบคบคนเป็นเป็นใบ้ใช่ไหมครับ บ้าคือแต่ละคนก็จะมีนิสัยที่คือบางทีเราอาจจะเป็นผู้หญิงด้วยว่าเจ้าแจ๊ชอบพูดชอบคุยอยู่แล้วใช่ไหม
เป็น hyper อ่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเจอผู้ชายที่มัน hyper ได้บางทีมันอยู่กันไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ก็เนี่ยก็เจอแบบเรียบๆนิ่งๆหล่อๆไหมหล่อๆไหม
ก็โอเคตอนนี้ดำไปนิดนึงอยู่ทำงานหนัก
เฮ้ย
ทำงานหนัก
แล้วก็เจงแล้วตอนนี้ผลงานแอรินมีอะไรบ้าง
ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องมารกามเทพอยู่ค่ะก็
ฝากเลยผลงานทั้งหมดที่มีตอนนี้
ก็นะคะมารกามเทพน่าจะได้ on air เร็วๆนี้นะคะน่าจะประมาณเมษาต้นเมษาก็ติดตามด้วยนะคะ สองทุ่มครึ่ง
วันนี้มีอะไรอยากฝากถึงคุณแฟนไหมสักนิดนึง
ก็ สู้ๆนะคะทำงานหนักทำรายการนี้อยู่นะคะเป็น instructor ก็เขาตั้งใจทำงานมากก็ทากันบงกันแดดบ้าง
โอ้
สู้ๆรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อย
อืม มีอะไรนิดนึงฝากแฟนไหมแรน พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่ง
หัวเราะ เขินเหรอ
เกิดไว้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 
โอ๊ยสงสารนะเขิน
เดี๋ยวไปพูดนอกรอบกันเลยกัน เรื่องของสองคนสองคนเลยไปยุ่งเลยนะคุณผู้ชมนะวันนี้ขอบคุณแอรินนะครับมาร่วมรายการ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณไรอันด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะเราเจอกันใหม่นะครับใครจะมาท้าประลองความเร็วกับเราที่นี่ GT Mania ครับกับช่วง Beat Them